ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างบอลครับ อีกหนึ่งคลิป คลิปนี้เป็นคลิป นกต่อดินช่างบอลนะครับเนาะ ก็ เป็นนกป่าลอยครับ นกตัวนี้ มีอ่างสองความครับผม คู่อ่าง แล้วก็คารมเต็มครับทุก ทั้งอันนี้คือ ความห่าวของเขาแล้วครับ คือผมฝึกมาได้เจ็ดเดือนแล้วครับ นกตัวนี้ก็หลายท่านน่าจะรู้จักนะครับเนาะ เป็นเจ้าเก้าครับผม ครับผมมาจับผูกขาเป็นนกต่อดิน ก็ถือว่าสำเร็จในการที่ฝึกมานานนะครับเนาะ นี่ครับเสียงของเขาครับ พอดีผมก็เลิกงานขับแมคโครแล้วครับ เดี๋ยว ผมจะ จะเอาเจ้าตัวพาดมาลองจัดจดคู่เบิ่งครับว่ามันจะคู่บ่นกต่อดินตัวนี้ว่ามันฝึก เพราะว่าผมเห็นมันคู่แล้วครับ มันก็ขันแบบนี้เบิดมื้อเลยครับผม มันห่าวบ่ครับ ก็แนะนำคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับเด้อ นี่ครับ มันขันอยู่แบบนี้ตลอดครับ ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำพู้นล่ะครับ เพราะว่าผมก็ เล่นนกบ่ค่อยเก่งเนาะครับเนาะ ก็ ช่างบอลก็เฮ็ดงานคืนไก่ ดักนก นกป่าหลายครับแถวนี้ เดี๋ยวผมสิจดคู่ให้เบิ่งครับ อันนี้ก็เจ้าตัวพาดครับ ก็ จับผูกขากันครับ แต่ว่าเป็น นกต่อพะเนียดครับ เดี๋ยวผมสั่งพะเนียดมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ จะให้เบิ่งผลงานซุมนี้ครับผม รอติดตามครับ ครับ ผมจะเอาจดคู่เบิ่ง มันครึ้มครับ บ่รู้ว่าจะคู่บ่ นี่ครับ มีคู่อ่างครับ นี่ครับ
นั่นนะ
ก็ถือว่าคูครับผม
จะเอ๋มึงกองขอ
ฮัลโหล เร็ว เร็ว
ลาบคูลาบคู
<laughs> ถือว่าผ่านแล้ว
มือใดสิลาบกูมือใด
ขันแต่ ขันแต่ ขันแต่ตีห้าพู้น
นั่นละกูอยู่ลาบไปตายมือใด
สุดยอด สุดยอด
บอสกูกินลาบดีๆกัน
เออ เอฟซีติดตามครับผม